มาสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม แววมี ลูกใหญ่ ตุ่มยักษ์ นี่ต้องแหวะไว้จับก่อนงั้นเดี๋ยวลื่น นี่ ตรงนั้นน่ะ วิธีดูการเฉาะอย่างนี้เลย <laughs> ติดแกน ถ้าไม่แงะยักเลยนี่ แก่น ยังขาดไม่สนิทนะนี่